อันนี้พี่แอดเพิ่นสิมาแจกสูตรสองห้องเมตร 60 ว่าวอีกุดเนาะพี่แอดเนาะ
ไวกุดครับไวกุดสองห้องเมตร 60ผมสิมาอธิบายให้ FC ให้ฟังให้ง่ายๆแล้วก็ ถ้าผู้เข้าใจนี่เอาไปเฮ็ดขึ้นครับถ้าผู้บ่เข้าใจนี่ก็ยากแน่ผมสิอธิบายให้ฟังแบบละเอียดเลย ขั้นแรกเฮา ได้มาแล้วครับโครงว่าวเฮาเหลาเรียบร้อยแล้ว
เออ
นี่คือเมตร 60ที่ผมเฮ็ดไว้นี่เมตร 60ผมสิมาบอก ส่วนของมันน่ะ ขั้นแรกเขามาหาครึ่งก่อนครับเมตร 60ครึ่งหนึ่งก็80
เออ
สองอัน นี่ครับ ทีเนี้ย แล้วเขาจะยืดเท่าไหร่ ลูกมันให้เช่าเท่าไหร่มันจะสิ balance กันครับเดี๋ยวผมจะอธิบายตอนนี้แม่มันเท่าใดแหละแบ่งครึ่ง 80ลูกก็ต้องเอาครึ่งหนึ่งของแม่
เออ เออ ของแม่ เออ
ก็จะเอา80เซน
โอ
ผมเพราะว่าแม่เมตร
้
60ลูกก็ต้องเอา80เซน นี่ครับ จะได้ออกมาแบบนี้ถ้าก็มาเหลา ทีเนี้ยผมจะยืดหลายบันไดในเมตร 60ว่าวอีกุด ผมจะเอา มาหาร3ครับหาร3คือเก่า
โอ
เมตร้ 60ดูมันเนี่ยกับหาร3คือเก่าครับ
เออ
จะได้53.33
อืม
ทุกช่องจะได้จุด33แต่ มันจะมีเศษตัวหนึ่งผมเอามาหารอีก สมมติว่า53 53 53อีกอันหนึ่งนะผมเอามาหารตรงไหนครับเอามาเป็นหัว
โอ้หัวกับตีนตั้ง
กับตีนตะ
โอ้มาหารเครื่องอีก
หารเครื่องของมัน
อืม
นี่ตัวนี้อะไรครับ
พอดีรูปทรง
นี่
balance ได้เนาะ
นี่53ตัวนั้นเฮายกออกไปเลยบาทนี้53กับ53 53แรก เอามาเป็นยืดแม่มันครับ เนี่ย ผมวัดลงมานี่53เซน
อืม
แล้วก็ mark นี่คือได้แล้วเนี่ย
โอ้
53ถามว่าที่ยืด55 57ก็ได้ครับแต่ถามว่าความสวยงามความลงโตของมัน
อืม ความ balance พอดีเนาะ
ความ balance ของมันผมจะเอาแค่53
โอ
เพื่อ้บากับ54พอดีครับ
อืม
53ปุ๊บทีนี้เอวจะเอาเท่าไหร่ และลูกเอาเท่าไหร่ ลูก จะเอา53มันนั่นแหละมาหารครึ่ง
อืม
เนี่ยมาหารครึ่งกันครับมันก็จะได้คนละครึ่ง
โอ
มัน้จะได้แค่20 26 27ประมาณเนี่ย26กว่า ของ53ค่ะแม่นว่าล่ะ
เออ
มันจะได้26แล้วเข้ามาแบ่งกันเนี่ย มันก็จะได้ออกมาแบบเนี้ย นี่ครับ ไอตัวเอวเนี่ยขึ้นอยู่กับเฮาว่าเฮาจะได้เอวใหญ่เอวน้อยเอวกว้างเอวแคบแต่ของผมจะบอกสูตรว่าเอวผม10เซน
เอวกว้างเอวแคบเนาะ
ข้างละ10เซนจากตรงกลางของดูข้างละ10เซน
เออ
อันนี้ก็5เซน มานี่5เซน นี่ก็เหมือนกัน 5 เซน อันนี้ก็ตีนตั้งผมจะเอา 20 เซน ความยาว 20 เซนนะครับ นี่ก็เอา 5 5 5 เซนเนี่ย มันจะได้ทรงประมาณเนี้ย แต่ถามว่าคุณจะเอาเท่าไหร่ก็ได้ เอวเนี่ยไม่สำคัญ ถือว่าบ่มีปัญหา แม่มันไปไส มันก็ไปนำ
เนาะ
สิ่งสำคัญคือต้องเหลาวาล์วของแม่นี่ให้เสมอ
บาลานซ์ที่
บาลานซ์ให้ได้ ให้มันอ่อนแข็งเท่ากัน ทีนี้ผมจะบอกสูตรว่าอ่อนแข็งแนวใด เคล็ดลับง่ายๆ ก็คือ เนี่ย สมมติเนี่ย เมตร 60 ผมได้มาเนี่ย เฮาสิเฮ็ดจั่งใดคือให้มันจั่งสิฮู้ว่าเท่ากัน
แต่ว่าความใหญ่แล้วแต่เฮาบ่
ความใหญ่นี่ก็ให้มันอยู่ในสมเหตุสมผลของความยาวของวาล์วตัวนั้น แต่สมมติว่าวาล์วเมตร 80 เมตร 2 เมตร ถ้าน้อยนี่มันก็น้อยไป
เออ มันก็สิหักเนาะ
แม่น เฮาก็ต้องดูเอาความเหมาะสมของมันนะ
แต่ว่าอ่อนหรือแข็งตัวนั้นกับจั่งตามมักเนาะ
มันสิออกมานี่ครับ แทบสิบ่ได้แต่งเลยนี่ครับ
เนาะ
ถ้าเฮาเหลาได้แทบสิบ่ได้แต่งเลยนะครับ
บาลานซ์ได้ดีเลยเนาะ
บาดนี้เฮาสิได้ เฮาจั่งสิบาลานซ์ว่ามันสิอ่อนบ่ได้ เคล็ดลับง่ายๆ ก็คือเมตร 60 ศูนย์กลางนะครับ นี่คือ 80 เซน
เออ
เฮาสิสโลปแล้วได้ นี่ผมนี่สโลป 80 เซน ผมสโลป 45 55 นี่สมมุติ
เออ
หรือ 4 50 40 ก็ได้นะ
เออ
นี่เฮาสโลป
โอ้
มาร์กไว้เลยตรงที่เฮาสโลป เฮาก็เหลาไปคือคันเบ็ดนี่ครับ เหลาไปเลย สโลปไป มันก็จะได้รูปทรงที่ใกล้เคียงที่สุด
เออ
ถ้าบ่แน่ใจก็แต่ง แต่งไปแต่งมา แต่งให้มันได้
วาล์วก็ส่ำว่าเมตร 8 ก็ใส่หลักการเดียวกันเนาะ
เมตร 8 2 เมตร
ก็หลักการเดียวกัน
หลักการเดียวกันครับ
ในการเหลาขึ้นโครงเนาะ
ในการเหลาครับ ถ้าผู้ใดเข้าใจนี่ สูตรที่ผมบอกนี่ง่ายที่สุด ไผเฮ็ดบ่ได้นี่ก็ถือว่าต้องดูซ้ำๆ หลายๆ รอบครับ แล้วสิเข้าใจเฮ็ดมัน
เบิ่งบาลานซ์พอดีเนาะพี่แอนเนาะ
มันสิออกมาแบบนี้ครับ
ใส่เด็กน้อยก็เล่นได้ส่ำนี่เนาะ
เล่นได้ครับ เมตร 60 เด็กน้อยก็เล่นได้ ถือว่าบ่ใหญ่
เนาะ
บ่หนักเกินไป ทีเนี้ยคือขั้นตอนเนี่ยเสร็จ เฮาก็ไปติดไปตาม ตามที่เฮาต้องการ ขั้นตอนต่อไปก็คือทำเครา แล้วก็
บาลานซ์หัว
ใส่หัวจั่งใดมันจั่งบาลานซ์ไปได้ มันจั่งสิขึ้น มันจั่งสิผิดพลาดน้อยที่สุด เดี๋ยวเฮาจั่งสิมา
มาเจาะเนาะ
มาเจาะอีกคลิปต่อไป ให้ FC รอติดตามเลยครับเด้อ
เครากับหัวนี่มีส่วนให้วาล์วนิ่ง วาล์วเนาะ
มีส่วนครับ ขั้นตอนตัวนี้ยังไม่ใช่ขั้นตอนเสร็จ นี่คือแค่เริ่มต้น
เออ ขึ้นโครงเนาะ
แค่เริ่มต้นนะเนี่ย แค่เริ่มต้น ขั้นตอนสุดท้ายคือทำเคราแล้วก็บาลานซ์หัว
เนาะ ตัวนั้นสิได้ฮู้ว่าวาล์วนิ่งหรือบ่นิ่งเนาะ
แม่นครับ
บางคนมักคือเหยี่ยวนี่ก็ได้เนาะ บางคนอยากให้มันดิ้นหน่อยหนึ่งก็ได้เนาะ
เดี๋ยวเอามาติดตาม
เออ เดี๋ยวจั่งมาติดตามต่อเนาะ
ครับผม
เจอกันคลิปหน้าครับผม